สาวหล่อควงแฟนถูกรางวัลที่หนึ่ง แบ่งกันคนละใบรวยเละ สิบสอง ล้านบาท สาวหล่อควงแฟนสาวลงบันทึกประจำวันกับตำรวจ หลังถูกรางวัลที่หนึ่ง แบ่งกันคนละใบ รวยเละ สิบสอง ล้าน เผยคบกันมาก็ถูกรางวัลมาโดยตลอด จากนี้จะซื้อบ้านอยู่ร่วมกันวันที่ สิบหก กันยายน นางสาวพิมพ์ชนก สุดตา อายุ สามสิบเอ็ด ปี ควงนางสาวสุภัตรา อิ่มกมล อายุ สามสิบหก ปี ขึ้นโรงพักเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ที่สภ.บ้านบึงจังหวัดชลบุรี หลังทั้งคู่ถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน โดยถูกกันคนละใบ รวมมูลค่า สิบสอง ล้านบาทโดยนางสาวพิมพ์ชนกเผยว่า เมื่อเช้าได้แวะที่แผงจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล ถามเจ้าของว่ามีเลข เก้าสามห้า หรือไม่ เมื่อได้รับคำตอบว่ามี แต่เหลือเพียงสองใบ จึงซื้อเหมาหมดเลย จากตอนแรกที่คิดว่าจะซื้อเพียงใบเดียว ก่อนมาขายอาหารที่ห้างสรรพสินค้าโลตัส สาขาบ้านบึงปกติ โดยตอนทำงานยังเหม่อลอยจนโดนมีดบาดเข้าที่นิ้ว เพื่อนต้องพากันช่วยเหลือแต่นั่นก็กลับกลายเป็นการฟาดเคราะห์ เพราะพอถึงเวลาประกาศผล ได้ยินเพียงเลขสามตัวสุดท้าย พอถามเพื่อนว่ารางวัลที่หนึ่งเลขอะไร พอปรากฏว่าเป็นเลข ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้า พอเอามาตรวจเลยรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเสียแล้วทางนางสาวสุภัตรากล่าวว่าตนไหว้พระทุกวัน เคยบนบานศาลกล่าว ขอให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ไม่ได้หวังจะถูกรางวัลเลย แต่เมื่อถูกรางวัลแบบนี้ก็จะนำของมาแก้บนศาลเจ้า ส่วนเงินรางวัลก็จะเก็บไว้ทำทุน และซื้อบ้านพักอาศัย ส่วนเรื่องงานก็ยังคงทำต่อไป โดยตอนนี้ก็ได้คบหาดูใจกับแฟนสาวมาสองปีแล้ว รู้สึกดีใจที่มีความรู้สึกดีใจที่มีโชคร่วมกัน คงเพราะเป็นบุพเพสันนิวาส ดวงสมพงษ์กันตลอด ก่อนหน้านี้ก็เคยถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวบ้าง เลขท้ายสามตัวบ้าง จนมาถูกรางวัลที่หนึ่ง วันนี้เลยแบ่งสลากกันคนละใบ ทางด้านตำรวจจึงได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ก่อนจะร่วมแสดงความยินดีกับทั้งสองคน ถ่ายรูปกันอย่างคึกคัก จนทำให้บรรยากาศที่สภ.บ้านบึงดูรื่นเริง มีตำรวจประชาชนร่วมแสดงความยินดีกับเศรษฐีคู่ใหม่กันอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด